สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆ มาทบทวนคำคล้องจองคำขวัญประจำจังหวัดอ่างทองของเรานะคะ โดยคุณครูจะท่องให้เด็กๆฟังหนึ่งรอบ แล้วต่อจากนั้นให้เด็กๆท่องตามคุณครูทีละวรรคนะคะ และสุดท้ายเรามาท่องพร้อมๆกันค่ะ
คำขวัญประจำจังหวัดอ่างทอง พระสมเด็จเกศไชโย หลวงพ่อโต องค์ใหญ่ วีระไทยใจกล้า ตุ๊กตา ชาววัง โด่งดังจักสาน ถิ่นฐานทำกลอง เมืองสองพระนอน ฟังคุณครูทันไหมคะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาท่องตามคุณครูทีละวรรคกันต่อเลยค่ะ พระสมเด็จเกศไชโย หลวงพ่อโตองค์ใหญ่ วีระไทยใจกล้า ตุ๊กตาชาววัง โด่งดังจักสาน ถิ่นฐานทำกลอง เมืองสองพระนอน เยี่ยมเลยค่ะ คราวนี้มาท่องพร้อมกันค่ะ พระสมเด็จเกศไชโย หลวงพ่อโต องค์ใหญ่ วีระไทยใจกล้า ตุ๊กตาชาววัง โด่งดังจักสาน ถิ่นฐานทำกลอง เมืองสองพระนอน
เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆท่องคำขวัญจังหวัดอ่างทอง แล้วส่งเป็นคลิปวิดีโอมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ คุณครูจะรอชมคลิปวิดีโอน่ารักน่ารักของเด็กๆนะคะ และพบกันกับกิจกรรมครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ